ไม่อยากเป็นฝ้ากระตลอดชีวิตให้ป้องกันด้วยวิธีนี้นะครับ วิธีแรกสำคัญที่สุดแล้วทุกคนต้องทำเลยคือ หลบเลี่ยงแสงแดดให้ได้ เมื่อก่อนนี้สัก 30 ปีที่แล้วเนี่ยแสง UV ยังไม่เยอะนะครับ เรายังไม่มีปัญหาเรื่องแสง UV ทะลุมาจากชั้นบรรยากาศเยอะขนาดนี้ดังนั้นแสง UV เมื่อก่อนเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำให้เกิดฝ้ากระในสมัยคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายเราแต่สมัยนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ ต้องหลบเลี่ยงแสงแดดส่วนใครก็ตามกลัวจะขาดวิตามินดี ให้ซื้อวิตามิน D3 มารับประทานทุกวันวันละ 1,000 IU ก็ได้นะครับ เพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยแม้ว่าจะไม่โดนแสงแดดแต่ยังได้รับวิตามินดีอย่างเพียงพออยู่ ดังนั้นการหลบเลี่ยงแสงแดดสำคัญมาก ข้อที่2นะครับคือการทากันแดดก่อนออกจากบ้าน หลายคนนะครับคิดว่ากันแดดไม่สำคัญนะผมอยากจะบอกว่าตัวกันแดดเนี่ยมันจำเป็นมากๆเลย เพราะว่าต่อให้เราอยู่ในบ้านก็ตามนะครับ แต่มีแสงแดดส่องถึงจากหน้าต่างเนี่ยแสงแดดก็สามารถกระตุ้นเม็ดสีผิวส่วนเกินได้ เพราะในแสงแดดปัจจุบันจะมีสเปกตรัมของแสงที่ชื่อว่า UVB นะครับ UVB เนี่ยเป็นตัวกระตุ้นเม็ดสีผิวส่วนเกินอยู่แล้ว ดังนั้นใครก็ตามที่ตื่นมานะครับ แม้ว่าจะอยู่ในบ้านหรือกำลังออกจากบ้านก็ตามควรทากันแดดนะครับทุกวัน โดยกันแดดที่ใช้นะครับแนะนำเป็น SPF 50 แล้วกันได้ทั้ง UVA และ UVB ก็ยิ่งดีมากเลยนะครับ ซึ่งในปัจจุบันจะมีสูตรที่กันแสง Blue Light ได้ด้วย ข้อที่ 3 คือก่อนนอนนะครับให้ทาผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมในการลดเม็ดสีผิวส่วนเกิน ยกตัวอย่างง่ายๆ ที่ผมใช้มาตั้งแต่ตอนเป็นวัยรุ่นเลยนะครับ ก็คือวิตามินซีครีมอาบูตินครีมเนี่ยมีตั้งแต่สมัยผมวัยรุ่นแล้วนะครับ มี counter brand หลายยี่ห้อเนี่ยที่ผลิตขึ้นมานะครับ ดังนั้นใครก็ตามที่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะครับ ยังไม่มีเม็ดสีผิวส่วนเกินมากนะครับ แนะนำให้ใช้วิตามินซีครีมหรืออาบูตินครีมนะครับ ส่วนใครก็ตามที่อายุเกิน 30 แล้ว แนะนำให้อัปเกรดเป็น Whitening Active Plus นะครับ ส่วนสำหรับเพื่อนๆที่หาวิตามินซีครีมอาบูตินครีมหรือ Whitening Active Plus ไม่ได้นะครับ สามารถติดต่อแอดมินผมได้เลยนะครับ โดยการพิมพ์คำว่าหน้าขาวแล้วเดี๋ยวแอดมินผมไปทักใน 10 นาทีนะครับ ถ้าใน 10 นาทีแอดมินไม่ทักนะครับ แนะนำว่าให้ทักที่ LINE @dr.team หรือ inbox ของ Facebook นะครับ แล้วบอกว่าขอดูผลิตภัณฑ์ลดเม็ดสีผิวส่วนเกินนะครับ รักทุกคนนะครับสำหรับใครก็ตามที่ชอบความรู้กระชับกระชับแบบนี้ ที่สามารถฟังแล้วเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะครับ สามารถติดตามหมอทีมได้ใน YouTube Facebook IG TikTok และ Twitter นะครับในชื่อเดียวกันว่าหมอทีม Dr.Team นะครับ รักทุกคนนะครับ แล้วเจอกันกับหมอทีมคลิปหน้าสวัสดีครับ